โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบคู่แบบอัปเกรดนะซึ่งอันนี้คือตอนที่ยังไม่อัปเกรดนะเนี่ยอันนี้คือยังไม่อัปเกรดนะครับผมนะมาส600นะครับผมนะนี่มาส600นะเผ่าที่ผมใช้เป็นเผ่าไซบอร์กแล้วก็ใช้เป็นหมวกนักบินนะครับผมนะ damage ก็จะอยู่ประมาณ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เดี๋ยวเปิดเข้ามาดูด้วยว่าผมค่าหัว 30M นะทุกอย่างคือเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นวอลคิวรี่ด้วยแล้วกันทุกอย่างจะได้สุดนะครับผมนะ นี่วอลคิวรี่นะครับบวก damage ดาบ 15% โอเคตอนนี้ทุกอย่างสุดหมดแล้วนะใช่เรื่อง damage นี่สุดทุกอย่างแล้ว buff ก็สุดครับผมมาร์ก็สุดนะ ส่วนของสวมใส่ก็สุดนั่นเองครับผมนะโอเคส่วนคนที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยคือค่าหัว 2.5M นะครับผมนะโอเคเรามาลองกันเลยดีกว่านี่คือฟันธรรมดานะครับผมนะ ทีละ 3,376 นะครับผมนะโอเค ส่วน skill Z นะผมนะอันนี้ผมจะกดค้างเอาไว้เลยนะ ราวๆ 6,900 เท่าไหร่ 6,994 ครับผมส่วน skill X ครับผม ปัง 5,300 ครับผม 5,033 นั่นเอง นี่โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งวัตถุดิบในการอัปเกรดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะใช่ก็จะมีประมาณนี้เลยครับผมลูกไฟแล้วก็จะมีเขามี ชิ้นส่วนเหล็กประมาณนี้แล้วก็หลังจากที่เราอัปเกรดได้ครับผมจะบวก damage ทั้งหมด 7% นะครับผมนะโอเคแล้วก็โอเคไปเลยนี่ เรียบร้อยครับผมนะบวก damage เรียบร้อยครับผมหลังจากที่เราบวก damage หลังจากที่เราตีบวกไปในที่เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีดาวขึ้นตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะแสดงว่าในอนาคตเนี่ยอัปเดตถัดไปนะก็จะมีขั้นต่อไปนั่นเองซึ่งตอนนี้ก็มีแค่ขั้นเดียวนั่นเองนะครับผมนะทุกดาบเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองการตีปกติกันเลยดีกว่าครับผมนะ อยู่ที่ 3,612 ครั้งแรกนี่มันเท่าไหร่วะที่ผมจำไม่ได้แล้ว โอเคส่วนนี้คือ skill Z ครับผม ปัง 7,400 จากประมาณ 6,990 ประมาณนั้นส่วน skill X ครับผม ปัง 5,600 ครับผมนะ นี่ก็คือก่อนและหลังอัปเกรดซึ่งอันนี้ก็คือทุกอย่างสุดแล้วนะ buff รวมถึงของสวมใส่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะมาร์ทด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามา combo เต็มกันดูดีกว่าว่า damage มันจะเท่าไหร่นั่นเอง
Gallows made the summit. Hear the trumpets rolling in like it's 300. Let the battle ravage attacking, and we set bodies up.
อีกสักรอบแล้วกัน โอ้โห OP จัดเลยครับผมนะอย่าลืมไปทำกันด้วยล่ะดาบคู่แล้วก็อย่าลืมมาอัปเกรดกันด้วยนะครับผมนะสามารถไปดูคลิปเต็มในช่อง YouTube ผมได้นะครับผมนะ บาย